สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามา ชมการขุดเหง้า อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ พอดีมีลูกค้าต้องการ ปลูก5หลุมนะครับ5กอนะครับ ผมก็เลยมา ขุดเหง้าให้เลยนะครับ เอาไปปลูกก็ เป็นกอใหญ่ไปเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะเหง้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยมีป้องแล้วนะครับเนี่ยมีป้องคือพร้อมที่จะโตแล้ว ขนาดของเหง้าก็ประมาณนิ้วกว่านะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูว่า เนี่ยฮะ เนี่ยฮะนี่คือขนาดเหง้า ของอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ บริเวณตรงนี้ปลูก3แถวนะครับ ใส่ระบบน้ำหยดนะค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับเงาค่อนข้างสมบูรณ์เลย ที่เลือกกอนี้เพราะว่ามันมี ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7มีทั้งหมด7เง่านะครับก็เลยแถมไปด้วย ลูกค้าต้องการ5พอพื้นที่เล็กๆตรงนี้ผมใส่น้ำหยดก็สมบูรณ์หน่อย ท่วมหัวไปแล้ว ตรงที่ปลูกที่หลังก็ ค่อยๆสูงตามมาเรื่อยๆไล่ระดับปลูกไล่ระดับกันมา ปลูกไม่พร้อมกันเดี๋ยวผมจะขุดเหง้าต่อนะครับ เนี่ยอันนี้หน่องอกขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ต้องระวังนะครับเดี๋ยวจะสับหน่อออก เดี๋ยวมันจะสับหน่อโดนหน่อขาดนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับอ้อยคั้นน้ำที่ เป็นพันธุ์ล่าสุดที่ กรมวิชาการเขารับรองจริงๆมันมีพันธุ์ออกมา บ้างแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็น่าจะ แจกจ่ายไปเยอะพอสมควรนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี1อ้อยคั้นน้ำ หาลำแตกยากมาก แต่รสไม่ค่อยจัดนะครับรสไม่หวานจัดเหมือนสุพรรณ50มันจะไม่หวานปี๊ดมันจะหวานออกนุ่มนะครับ ผมขุดต่อนะครับเดี๋ยวจะให้ถ่ายดูลักษณะเงาที่ขุดออกมาแล้วนะครับ ในนี้ได้แล้วนะครับ ต้องระวังสายน้ำหยดครับ เดี๋ยวดู มาแล้ว นี่ครับขนาด ของเงานะครับพร้อมเจริญเติบโต นี่ครับ พร้อมแตกกอเลยนะครับเพราะว่า ตาหน่อเขามีค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านล่าง เนี่ยมีตาหน่อ พร้อมออกเลย เอาไปวางหลุมละ เงาก็พอเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับปึ๊บ หรือใครเก่งก็ไปแบ่งได้อีกนะ <laughs> แบ่งออกไปอีก นี่อันนี้หน่อใต้ดินเห็นไหมก็จะขึ้นมาหน่อแบบเนี้ยที่อยู่ใต้ดินเนี่ย อันนี้ดินยังกบอยู่เลยนะยังไม่ขึ้นพ้นดินเลยหน่อแบบนี้จะใหญ่มาก ขนาดอยู่ใต้ดินขนาดเนี้ย มีอาหารเลี้ยงเขาจะ มันเป็นหน่อเขาเรียกหน่อรุ่นสอง หน่อรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยจะใหญ่มาก เพราะว่ามันมี อาหารสะสมอยู่ในเง่าแล้วนะครับ ดินก็ค่อนข้างดีด้วยตรงนี้ กอที่ไม่งามก็มีนะครับ กอที่ ไม่งามตรงที่ดินเป็นดินเหนียวๆรากเดินไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยงามแต่อันที่ ตรงนี้ดินมันร่วนเนี่ยครับตรงนี้ดินมันร่วนเป็นดินร่วนเลยนะครับ เป็นหน้าดินดีมากๆเลย ก็เลยเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมก็ให้ปุ๋ยด้วย แล้วก็ให้น้ำต่อเนื่องก็เลย สมบูรณ์หน่อย ดีหน่อย ตรงนี้ไม่มีระบบน้ำนะแต่ว่า ผมขนน้ำมาจากบ้านเอามาหยดเอามาใส่ถังแล้วก็หยดให้ แต่ถ้าเป็นที่แปลงนาที่สวน ใหญ่นะอันนั้นจะเป็นน้ำ โซลาร์เซลล์นะครับอ้าวนี่ได้แล้ว นี่เห็นไหมตาหน่อเห็นไหมครับเนี่ยไปปลูกก็แตกพร้อมแตกเลย มีรากแล้วด้วยไม่ต้องเร่งอะไรเลยก็ไปฝังดิน รดน้ำติดเลย เพราะว่ามันคือต้นไปแล้ว มันเป็นต้นอ้อยไปแล้ว อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ อีกเงาหนึ่ง อ้อยอีกนี่ ผมปลูกลึกอยู่ครับปลูกลึกก็เลยขุดข้างๆนาน จึ๊ก ตัดปลายออกนะครับ จริงๆก็เสียดายอยู่นะ <laughs> นี่ ลักษณะเง่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งละเป็นกิ่งที่แตกออกไป แต่ว่า ต้นแม่ๆที่ว่าออกมาแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย นี่ หนึ่งเง่านะครับหรือ หนึ่งต้นเนี่ยก็จะได้ คือเอาไปแบ่งไปอีกได้2ท่อนนะครับไปแบ่งเป็นท่อนก็ได้เพราะว่ามันมีตาที่พร้อม โตแล้วมีรากมีตานะครับเนี่ยฮะ มีหน่อ ตาจะอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ พร้อมที่จะ แตกกออีกนะครับเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับมีสองฝั่ง นี่ครับ นี่ตาด้านข้าง พร้อม ที่อ๋อตรงนี้ไม่มี <laughs> ข้อนี้ไม่มี อ๋อไม่ได้มีทุกข้อนี่ เว้ยธรรมชาติ ไม่แน่นอน อันนี้ เงาสมบูรณ์ครับอันนี้เงาค่อนข้างสมบูรณ์ดูขนาดของเงานะครับ ตามีด้านข้างแล้ว อันนี้ คือพยายามจะแยกกอไปแล้วเนี่ยครับนี่หน่อเขาโตมา นี่ครับอันนี้อยู่ใต้ดินนะครับเนี่ยหน่อที่อยู่ใต้ดิน นี่ครับ นี่เห็นไหมอยู่ด้านข้าง พืชตระกูลหญ้านะครับ จะแตกลักษณะแบบนี้ แบบนั้นนะครับเหมือนต้นอ้อยนะก็เหมือนนึกเหมือน ให้นึกถึงเหมือนหญ้านะครับเวลามันแตกกอนะ นี่ ตาจะออกมาด้านข้างแบบนี้ ดกนะครับหน่อดกสุพรรณ5เอ้ยสุพรรณ1นะครับ ดกพอๆกับสุพรรณ50เลยแต่ว่า ใบเหนียวนะผมว่ามันเป็นใบมันเหนียวมันไม่ขาดมันไม่เปราะเหมือนสุพรรณนะครับเหนียวกาบอะไรก็เหนียว นี่ฮะสมบูรณ์ ออกมาด้านข้างแบบนี้อันนี้คือลักษณะแล้วก็ ไม่รู้แล้วก็อะไรแหละ <laughs> นี่ครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าหนอนมันเจาะตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าหนอนเจาะ ตอนนั้นยังไม่ได้กบโคนเนาะมันก็จะโผล่พ้นดินแล้วคราวนี้ผมกบโคน ไป อ๋ออันนี้ โทษที มันเป็นหน่อที่งอกโทษทีครับเอาใหม่ reset เบอร์ละ มันเป็นหน่อที่งอกออกมาที่หลังนะครับ เนี่ยเหมือนกิ่งด้านข้างอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเป็นหน่อไหมคราวนี้มันโตขึ้นมานะมันก็เบียดกับต้นแม่เห็นไหมไอ้ต้นแม่ มันก็เบียดกับต้นแม่ขึ้นมาปุ๊บ พอมันพ้นดิน ยอดเป็นยอดอ่อนๆนะครับมันมี ผีเสื้อกลางคืนมาไข่นะก็เป็นหนอนกอ มาฝังเข้าไปนี่ฝังเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นตัวหนอนที่อยู่ด้านใน ไอ้ลำนี้ ก็รู้สึกว่าเอาโดนรบกวนโดนบุกรุกโดนทำร้าย ตัวมันนะครับมันก็เลยแตกหน่อของตัวมันเองครับให้ไวกว่าเดิม ผิดธรรมชาติขึ้นมาอีกก็คือเร่งนะครับก็คืออาการเอาตัวรอดให้ลำมันรอดก็เลยต้อง แตกหน่อขึ้นมาอีก เห็นไหมเห็นลักษณะหน่อ คือต้นเท่านี้หน่อขนาดเนี้ยถ้าเป็นอ้อยปกติมันไม่ทำ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ในกรณีที่ เวลาหนอนกินยอดหนอนเจาะกออะไรเงี้ยมันจะแตกกิ่งด้านข้างอันนี้คือการเอาตัวรอดของอ้อยนะครับทุกพันธุ์ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เอาตัวรอดก็คือ สละตัวนี้เพื่อที่จะเอาน้ำเลี้ยงทุกอย่างมากระตุ้นให้ตัวนี้มันออกไวให้โตเร็ว นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของหญ้าของ พืชตระกูลหญ้านะครับ นี่ครับที่พี่ท่านนี้ที่สั่งจะได้ไปก็เนี่ยฮะเอาไปแบ่งเป็น2ท่อน3ท่อนก็ได้ครับเงาหนึ่ง นี่ครับเอาไปแบ่งเป็น3ท่อนได้เลย นี่ขุดมากอหนึ่งเห็นไหม ได้ตั้งเยอะเอาไปเป็น10 หลุมได้เลย นะครับพร้อมโตนะครับพร้อมโตเลย ถ้าใคร สนใจอยากจะได้เง่าแบบนี้ไปปลูกนะครับก็โทรมาที่เบอร์ 086-315-2145 นะครับ ผมก็จะขุดให้แบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีท่อนที่ว่าเป็นลำเป็นป้อง อัตราการงอกก็ไม่สูงนะครับอ้อยพันธุ์นี้อัตราการงอกไม่สูงเหมือนสุพรรณ50นะครับ พันธุ์นี้งอกประมาณ ถ้าเป็นท่อนอ่อนน่ะแทบจะ 90% นะแต่ถ้าเป็นท่อนแก่เนี่ย60 65 ถึง 70% นะครับในการงอกนะครับอัตรางอกไม่เหมือนสุพรรณสุพรรณน่ะอากาศชื้นๆน่ะโยนทิ้งเข้าป่าก็ยังงอกเลยแต่ว่าพันธุ์นี้ไม่ได้นะครับพันธุ์นี้มันตุ่มราก เป็น เหมือนมันมีความหนานะครับที่ผิวอ้อยเหมือนมันมีความหนาแล้วตุ่มรากมันออกมันแตกช้ามาก แต่ถ้าเป็นสุพรรณน่ะมันกรอบตุ่มรากมันพุ่งออกไวมากตุ่มรากก็คือเนี่ยที่มันอยู่ด้านข้าง ตรงข้อลำอะไรพวกเนี้ย นะครับเนี่ยถ้าเป็นสุพรรณ50เนี่ยมันออกไวแต่ถ้าเป็นพันธุ์สุพรรณ1อ่ะ มันออกช้าเพราะว่าลำมันแข็งมันหนานะมันมีผิวสัมผัสที่มันเคลือบ แป้งเคลือบลำอ่ะมันเหนียว เพราะ ก็ถึงว่ามันถึงไม่แตกก็มันเป็นแบบเนี้ยมันก็เลย อ้อยมันก็เลยลำไม่แตก แต่อย่างหนึ่งคือ ผลเสียก็คือ ตุ่มรากมันจะออกยากนะครับตุ่มรากไม่ออกต้นก็โตไม่ได้เจริญพันธุ์ไม่ได้นั่นแหละก็คือเหตุผลว่าทำไม มันถึงอัตราการงอกมันไม่สูง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเอาท่อนอ่อนตุ่มรากยังไม่แข็งผิวอ้อยยังไม่แข็งอันนี้เอาโอเคได้นะครับแต่ไปเอาท่อนแก่ ยากถ้าจะหมดสิทธิ์เลยถ้าเอาท่อนโคนอ้อยอ่ะ พอดีผมปลูกนี้ผมใช้ส่วนปลายนะครับ จาก ป๋าทวีนะครับส่งมาให้ก็เลย เอาส่วนนี้ปลูกนะครับไอ้ส่วนที่ปลูกอยู่นานั้นเป็น อ้อยที่เหลือจากปลวกกิน <laughs> ปรับพื้นที่ใหม่เอาไปชำไว้ในป่ายางปลวกกิน ก็เลย สรุปแล้วไอ้อันปลูกที่หลังโตเร็วกว่าอันที่อยู่ตรงที่แปลงนาอีกนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะขุดให้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ